สวัสดีค่ะพี่น้อง ทักทายพี่น้องอีกคลิปหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้เฮามีทีมงานนะครับพี่น้องค่ะ
เจ้าต้องลงมา
เข้าป่าหาหน่อไม้นะครับพี่น้อง เบิ่งยายเฒ่าลาวหาหน่อไม้นะคะ
นั่นอยู่หมากเลือก งามพร้อมเนี่ย
ไปเอากอง
เบิ่งใส่ล่ะฮะนี่ โอ้ย นี่แม่ปลาปาก นี่แม่นอนี่มาสับหน่อนี่ให้ข่อยเบิ่งซะก่อนนี่ นี่ นี่เร็วๆ นี่ เอาเสียมตอขึ้น โอ้ย หนามส่ำนี่หนึ่งสู
ตอขึ้นครับ
นั่นแม่นอก็ไล่ๆ เนี่ยไม่เห็นบ่นั่น เห็นบ่นอไล่ๆ เห็นบ่ เอา นั่นน่ะ
เอาเป็นนางเอกแปดหลอดต้องเฮ็ดได้ทุกอย่างนี่
โอ้ โอ้ย ย่างงานเสียมสิหัก โอ้ย เป็นตาได้อ่อนติแม่ ตายไปนี่
อยู่ในนั้น ตายอยู่ดอก
ยุงคือยุง หมุนเข้าไปโลดแม่จ้าย โอ้ย ยุงคือยุง บางละสวัสดไปหาถุงมาใส่แม่ เบิ่งแน่ ป๊าด
อยู่เลิกๆ
โอ้ย ยุง ยุง ยุง
เอาบ่นี่นอน
เอาจังสิ เอาไปต้มกินจังสิ สับใส่ติดูนี่ โอ้ย ตาย หักเบิดแล้วเนาะ เสียมโคตร โอ้ย โอ้ย กะสิถากลงไปยังลึกแท้แม่ โอ้ย เอาไปเอาไหนมาใส่ไหมครับ
ได้สองหน่อจ้า
ขวดออกมานอนน่ะเร็ว
ๆ นั่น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 หน่อหนึ่งนั่นน่ะ
เปิดขวดนั่นออกมาก่อน เดี๋ยวไปเอาไหนมาใส่ ป้าแม่นดิ ป้าแม่นดิ หั่นมาลาไปหาก่อนนอนนั่นนั่น
เอาถุงก่อน
เออ ไปเอาถุงมาจะตั้งได้สองหน่อ ท่านน่ะเป็นจังไดแม่ ได้ไปเสียมน่ะ เอามาแรงแงงคือเจ้าของแต่เสียม เอามาสองถุงเลยลูก ปิดรถ บัดเมื่อเอาอีกอันหนึ่งแต่ไปใช้ด้ามมันอยู่เฮียนได้เถอะ วันนี้ลงทุนเสียมอีกแล้วนะคะ ทีนี้ซื้อแต่หมากเสียม โอ้ย ทางนี้ตะดุนๆ บางครั้งก็ได้เอาหน่อไม้ออกจากป่าได้อยู่ บอกว่าบนุงสีนะคือผู้เฒ่าบางเขาจะเปิดตรงนะจ๊ะหนู ใส่อีกหน่อหนึ่ง
ใส่แล้วบางหัน
นี่ดิ
ใส่ เออ มาไปนี่ ไปหาก็หน่อนั่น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  กีดีอยู่ไหนนั่น แต่ไปต้ม นั่นดิ
เดี๋ยวบ่เห็นดิ
นี่แม่กีดีอยู่นี่แม่ นี่ฮักเอาพูนหน่อหนึ่งอยู่สวนพูน
ใส่เมียกบ
นี่แม่หน่อไม้แม่กีดีอยู่นั่นแม่ เอามันสร้างบ่ทางเพิ่นแต่เหรอ
ป๊าด บ่เห็นฮอดหน่อไม้
โอ้
เอาบ่น่ะ
บ่เป็นตาได้กินแท้แม่นเอ้ย เบิ่ง ใส่ เอานั่นล่ะจังซั่นก็เอา
พอแล้ว พอแกงแล้ว
เออ พี่หน่อหนึ่งอ่ะ อาจจะตัด นี่ป้าหน่อหนึ่งป้า
แปลงหาเอาลูก
นี่แม่หน่อหนึ่งไหม เออ เออ เอานี่มาทับเอาหน่อนี่น้ำนี่ นี่ ใครได้หน่อหนึ่งอยู่ทางนี้มาหันเลี้ยวเข้ามา โอ้ย บ่เป็นตาได้กินแท้
เซียนคักๆ ได้นี่
เอ้ย สับไปนอนนั่นบัดนี้
บ่ มันอยู่ในโพด
เอามานี่ เอาเสียมมา เสียดาย โอ้ย
เออ กะจังมาเอารอบรุ่น
บัดย่างออก เขาย่างออก
กะสิมาหาเอาตั้งแต่มันนอกๆ บัดนี้แม่ มึงนี่ มึงมานี่ เอา เอา ฮึบ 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 เอา ขุดเอาฮอดเงามันโลด เอา อึบ โอ้ อึบ
มันขาดตะโดนโดน
หั่น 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 อันนี้บักไงหั่น นี่ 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 เอาสิหาแต่นอกๆ ให้ก้นนี่ เอานี่ เอาจ้า อย่าสับหันเลยจ้า
เขาเอิ้นหน่อไม้หยัง
หน่อไม้ลัก
บ่ หน่อไม้
ไป ไป
โอ้ย
นี่ นี่ หนึ่ง
เอาแง่
นี่ เห็นบ่นั่น นั่นละ จังสิเฮาไปต้มกินกับตำบักหุ่งนี่ อู้ย จะไปเอาเลิกปานนั้น เออ นั่นน่ะ โอ้ ยุง ยุง มื้อนี้เป็นตากล้องเองนะครับพี่น้องขา เอานางเอกแปดหลอดมาลุย แต่เบิ่งมันยังแม่นแล้วหอบออกมาได้บัดนี้แล้วบูขวกขวกขวกไปก่อนหมู่
นี่มาเอาสองนอน
สับหน่อไม้ก็ได้ให้หมู่หาอัน หาให้เด้พี่น้อง บ่คันได้เห็นเองจักหน่อว่าซั่นเถาะ มีแต่หมู่บอก <laughs> ฟังเสียงโอยโลด หั่นน่ะ หนึ่งติปีนั่นน่ะ จังสิต้มแซ่บปะปัก อ่ะ อันนึงอยู่ปลายเสียมเจ้าเห็นมัน
เอา เลิกบ่ได้ตัวนี้
มันหน่อไม้มันอยู่สูงๆ พี่น้อง มาทางพี่บัดนี้
ยากหมอต้มหมอหยังอีก
บ่ได้ยากหรอก พอเอา นี่หน่อหนึ่งอ่ะ สอง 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 ป้า ป้าพัก
ต้มใส่หัวเลย
ก่อนนี้มีสองหน่อ สามหน่อ เห็นจักหน่อไป เอา สี่หน่อ ผุนหน่อหนึ่ง เอา หนึ่ง
ยังบ่เห็นหุงได้แม่
เออ ไปหน่อที่สองบัดนี้ ฮะน่ะ นั่นหนึ่ง นี่อันหนึ่ง พูดอันหนึ่งอยู่ริมพูน เอา
โอ้
จะไปสับหน่อไม้ได้จังถืกตะต่อ
เอาคือถืกตะต่อแท้
ก็ไปอยู่ฝั่งพุ่นสับก็ได้เด้ล่ะ
คนถนัดซ้ายเนาะ
เจ้าสิได้แต่ละเนาะ ไปทางพุ่นมันย่างอ้อมไปพุ่น อ้อมไปพุ่น
บ่ บ่
พุ่นแม่นอหนึ่งหนี มันอยู่ฝั่งพุ่นแม่ เจ้าก็สิอ้อมไปคือเก่าแม่ โอ้ย
โอ้ บ่ได้สแต็กดอก
หั่นน่ะ อันหนึ่งเห็นบ่ นั่น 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 อยู่นอกๆ นั่น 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 นั่น
เออ บู ให้คอยบูปลาบักเล็บแมวนี่เลยเด้อ
ให้มันได้แต่สองหน่อนี่ คู่นี่ ไปสี่บอก พนักงานเก็บเนาะ ถ้ามาได้ฮอด ได้ฮอดบอกฮอดว่าเขาป้องใดป้องใดเอาโลดไปไหม เอาป้าแม่นเนาะ ไม้หมู่นี้มันจะสะดุ้งบ่ได้ติป้าแม่น ฮอดไสหรือบ่ทางไหนนี่แต่เสียงว่าโกนโกน ได้บ่ทั้งสองนอบ่มังหัน หิมะเขาบ่หากาคาแหน่ปานใดดอกป้าน้องไม้ป้านี่ เขาย่างสากเอาโลดดอก
ก็มีคนมาหาคือกันเนาะ
เอาก็มีแหละแถวบ้านเขาเจ้าก็มีหันเด็กตุปุหนึงนั่นน่ะ ได้บ่นั่นนั่นน่ะ มันจะน้อยโพดน่ะนั่นน่ะสองตาเต่าเทิงพุ่น
มันน้อยโพด
มามันก็เอาอยู่คลองนี่เด้คันไดตัน แต่ว่าปลาแม่นเราก็กลายไปนี่แล้วว่าหั่นนี่ ส่องเข้าไปทางในพุ่นน้ำปลาแม่นแล้วบ่รู้ว่าปลาแม่นเราไปเส้นใดก็ย่างออกก่อนเฮาเนาะ เออนั่นถ้าไปทางนี้ไปทางนี้ เลาะเลาะเลาะไปนี่เลาะไปนี่
ห้อยสัก
เลาะไปนี่ หมูนอแดงๆตันๆนะป่ะ นี่ไม่เอียนอหนึ่งไหม เอียปัก นี่นอหนึ่ง โอ้ สองสองสองนี่ก่อนนี่ พี่หุ้ยจะพากันเบิ่งหน่อใหม่จังไดเนาะพี่แม่ นี่นี่สตอพุ่นแม่กอพุ่นแม่ โอ้ยเฮ็ดจังซี่บอกสุนอโพดสู
มันบ่เห็น
ครับเป็นเทิงก็ได้อย่าไปออกจันหลายเออ เออเอาน่ะมาหานี่ โอ้ตาย แม่ค้าซับหน่อไม้ข่อยก็ได้บอกซี่บอกสุนอเอาโลด
เดี๋ยวบ่เห็นได้แม่
นี่ดิ
เออคือเออคือ
นี่ดิเห็นบ่นี่นี่ เห็นบ่นี่ เอาเจ้าเห็นหน่อไม้
เอ้าว่างหันข่อยคือเสียบอยู่ว่างหัน
เออนั่นหัวเจ้ากวนไปแล้วเด้ล่ะนั่น
ก็จังว่านั่นล่ะ
เออมันสร้างบ่ทางนอพุ่นเนาะตอนเพิ่นนั่งลงน่ะเนาะ ตอนเพิ่นนั่งลงน่ะแม่นคือบ่ตำเพิ่นแหน่
ข่อยคือเอาอยู่ว่างหันซั่นเด้ บัดอันนั้นคือบ่เห็น
นั่นน่ะตุปุอยู่พุ่นน่ะก่อนน่ะ แม่นยายแม่นแล้วหาแล้วเอาแต่ใหญ่ๆเลยเด้แม่นยายแม่นแล้วบ่เอาน้อยคือเฮาได้ นั่นตุปุอยู่นั่นน่ะสองอันนั่นเห็นบ่นั่น นั่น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 อยู่ข้างกันเลยนั่น เฮลเป็นจังไดทางนั้น เรียกเฮ็ดหยัง เดี๋ยวจะปลายกี่ดีบัดนี้
เลาะไปทั้ง
เออ ไปนำมันนี่ละ เอาโลดเฒ่า ถ้ามันเป็นตุปูนี่เฮาก็ได้ เฮาไปต้ม ถ้าไปต้มกระดูกหมูก็ได้ ต้มจืด แซ่บเสยเก่า ฝนบ่ลงเนาะ ให้สู เออ พู้นพี่น้อง ปลาแม่น เออ คนใดอยากไปเก็บเห็ดผู้ใดปักไว้อยู่นั่น
เห็ดจักเห็ดไทย
นั่นนั่น นอหนึ่งนั่น นั่น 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 อยู่ทางน้ำในตัดเห็นบ่นะ อันนี้ตุปูของฉันแล้วก็บอกแล้วบ่เคลียร์กินดาวเห็นบ่ นั่น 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 นั่น
ใส่เย็น
โอ้ย นี่แม่ ตุปุอยู่นี่ดิ นี่ดิ นี่ดิ ปักนี่ดิ ตุปุขึ้นอยู่แม่นแม่นแล้วบ่ แล้วบ่ นี่แม่ มันคือหน่อนางดินนี่แม่ อ้วนอุปุอยู่นี่แม่ สิน้อยจังได๋ คนเพิ่นกบนี่ละ นั่น นั่น ตุปุอยู่นั่น
ก็สิบ่ได้ตะนอจอม
เออ พี่น้องคะ เดี๋ยวเฮาถ้ามาลุ้นอีกคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ว่ามันสิได้บ่ได้ครับพี่น้อง ระหว่างปักกับแม่ยายแม่นไผสิหมานกว่ากันครับพี่น้องคะ